รถครอบครัวอเนกประสงค์ SUV 7 ที่นั่งแบรนด์หลักอย่าง Honda นะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ HONDA CR-V ปี 2017 ได้เป็นสีเทาเดิมจากโรงงาน detail มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาพร้อมกับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า Full LED แบบนี้ได้ในส่วนของไฟ Daytime มาให้นะคะ กระจังหน้าพร้อมโลโก้ได้เป็นโครเมียม ช่องรับลมได้เป็นรังผึ้งสีดำตัดด้วยคิ้วนะคะที่เป็นโครเมียมนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย ในส่วนของข้างตัวรถล้อจะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานหน้าดำปัดเงาแบบนี้ขอบ 18 ได้ในส่วนของยางมิชลินนะคะ ได้ปี 2022 เลย กระจกได้สีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยว LED มาให้เรียบร้อย ด้านข้างนะคะ ได้ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สีดำตัดด้วยคิ้วโครเมียมค่ะ ตัดกับตัวรถสีเทาสวยๆแบบนี้ ภายในนะคะได้เป็นโทนสีดำนะคะ เบาะนะคะได้เป็นปรับไฟฟ้าหนึ่งข้างแผ่นเพจอยู่ครบเลย ภายในห้องผู้โดยสารได้สีดำเหมือนกัน เบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีขาว เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย ได้ในส่วนของแอร์ตอนหลังมาให้แล้วเรียบร้อย มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะคะ ไฟนะคะ เอกลักษณ์ของ CR-V เลย จะได้เป็นไฟหลัง LED ด้วยนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ได้ในส่วนของครีบฉลามที่เป็นเสาอากาศค่ะ ในส่วนของโลโก้ CR-V นะคะ iVTEC อยู่ครบเลยค่ะ ได้เป็นโครเมียมด้วยนะ ประตูท้ายนะคะได้เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ ภายในเบาะนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าถ้าลูกค้านะคะ ครอบครัวใหญ่ ๆนะคะ ก็สามารถนี่ดึงออกมาได้อีกนะคะ ลูกค้านั่งได้ 7 ที่นั่งเลย ในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานน็อตไม่มีการขยับหรือถอดมาทำสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ในส่วนโครงสร้างฝั่งขวากันบ้างเลยนะคะ ได้ในส่วนของนี่เลยขอบประตูนะคะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียม ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีโลโก้ Honda ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย มาดูต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้าง กระจกได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้า ปรับได้อัตโนมัติเลยนะคะ ทั้ง 4 ฝั่งเลย มีในส่วนของปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Cruise Control นะคะ สามารถควบคุมได้นะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย ได้หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ 120,000 กว่าโลเท่านั้น ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลย มาต่อกันที่หน้าจอนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยใหญ่ ๆ แบบนี้ลูกค้า ได้แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ระบบเบรกมือได้เป็นไฟฟ้า เบาะนะคะได้เป็นสีดำนะนี่ แล้วก็ได้ปรับไฟฟ้าหนึ่งข้างนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาเซ็นไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี 77 จังหวัดเลย อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับเราได้ หรือว่าดูรถไม่เป็นก็สามารถพาช่างเข้ามาดูรถได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Thorauto ตั้งขายในราคา 999,000 บาท หรือผ่อนอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ